เดี๋ยวเราจะหาซื้ออะไรรองท้องแล้วก็ไปร้านหมูกระทะนะคะทุกคนผักบุ้งอ่ะอยากกินแบบว่าชาไทยมากแต่ว่า
มีนี่ไงชาไทยร้านนี้อร่อย
ไม่ได้ไงกินไม่ได้
อ่ะ
บ๊ายบาย
เขาก็อยากกินชาไทยมากแต่ว่าถ้าผักบุ้งกินปุ๊บใช่ไหมยางเปลี่ยนเลย
เธอ
ก็เตะบอกให้ผักบุ้งใส่สี
เออว่ะมันส้ม
ชาไทยอ่ะ
ขาว
เชื่อแต่ฟันส้ม
เออแต่กินแล้วมันอยากกินจัดอะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าใส่สีดำละไม่ใส่สีเทานัดกับเตว่าจะใส่สีเดียวกันเตบอกว่าให้ใส่สีเดียวกันว่าจะใส่สีเทาเดือนหน้า
นี่อะไรดีวะล็อกแรกก่อนนะแล้วเราเดินเราไปออกทางรถเลย
อ่า
ได้
แล้วก็หมูกระทะเลย
ใช่เป็นหมูกระทะกันเถอะ
เราต้องหมูกระทะแล้วแหละจังหวะเนี้ย
ร้านไหนอะ
ร้านเดิมไหม
โทรก่อนบอก
โทรถามก่อนว่าร้านเปิดไหมคะ
ผักบุ้งเล็งเม้นอยู่แล้วคือต้องเล็งทางเดินด้วยไงประเด็นอะมันอ่านไม่ทัน
วันแรกแล้วก็ไลฟ์ที่นี่ปะ
ใช่วันแรกก็ไหลที่นี่
ใช่วันแรกเราอะไรวะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปอันนี้ค่ะไม่ได้ไปตังนาเราจะหาของกินรองท้องแล้วก็ไปร้านหมูกระทะ
ข้าวมันไก่ที่
เดี๋ยวรอรอ
เองอ่ะ
เย้
ไม่รับแบงค์พันดีนะไม่มีแบงค์
เธอสแกนดิเขาโทรอยู่
<laughs> นี่เธอสแกนดีเขาดูอยู่
กูไลฟ์ดีกว่า
เป็นกลยุทธ์นะคะเธอสแกนเนี่ย
ฮัลโหลค่ะวันนี้ร้านเปิดไหมคะ
ขอโทษอยู่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะไปเจอเราแน่
เท่าไหร่
หก
ผักบุ้งอยู่เซฟวันค่ะทุกคน
นี่แหละของบุ้ง
ดูทุกคนน่ากินไหม
เนี่ย
พี่กัดร้านเซฟวันนี่ขายของให้ด้วย
ไม่หิวว่ะ
เขาทำฟอนต์เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
เบเกอรี่เบเกอรี่ทันเดอร์นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ
มาซื้อได้
อืม
อร่อยมากแต่ยังไม่ได้กิน
พี่นั่นเขาชื่ออะไรวะเฟซอะพี่ปางอะชื่ออะไรวะ
ทุกคนของกินเยอะมากแล้วคนก็เยอะมากเช่นเดียวกัน
เอาผัดไทยรองท้องในรถไปก่อนปะคนละห่อ
เอาเอาได้ได้ได้ผัดไทย
กินไหนอะ
ก็ถือในรถแล้วก็
ใช่
ตะเกียบกินไงเธอไม่เอาใช่ปะ
กินยังไงกูขับรถ
เอาสองห่อจ้ะไม่เพิ่มกากจ้ะจ้าเธอ
<laughs> อยู่เซฟวันนะคะตอนนี้ผักบุ้งกำลังซื้อผัดไทย
สี่สิบบาท
เอาไปกินในรถเพราะว่าตอนนี้หิวมากแล้วก็จะนั่งรถไปร้านหมูกระทะ
พี่ต้องซื้อไส้กรอกอะของพี่อะเดินกินได้
พร้อมเพย์
โค้กอันนั้นมาไหมที่พี่ปิ๊ดบอก
สี่สิบ
มาโค้กวุ้นปะ
ใช่
แต่เราจะไม่รู้ไงว่าเขาอยู่ล็อกไหนเขาจะไม่ล็อกเธอ
อ๋อ ขึ้นต้นด้วยสุพรรณลงท้ายด้วยบุรีหน้าตาไม่ดีได้ไงอ่าสุพรรณบุรี นี่ก็สุพรรณบุรี
เขาผู้หญิงกับบอกเลขไหนอ่ะ
พี่เตไปไหน ไปเที่ยวนอร์เวย์อ่าพี่เตอยู่นอร์เวย์ <laughs> ใช่ค่ะพี่เตอยู่นอร์เวย์
ไปกัน
นอร์เวย์
นอร์เวย์พี่เตอยู่นอร์เวย์
ทำค้นหามันขึ้นแล้วนะ
จริงครับค้นหาเตนอร์เวย์ทำไมพี่เตถึงอยากไปนอร์เวย์ เหตุผลเหตุผล เตไปบวช พี่บ๊อบ พี่บ๊อบสู้กับเด็กน้อย
เอาเอาอันนี้ดีกว่า
หนึ่งล้านผู้ติดตามแล้วใช่หนึ่งล้านผู้ติดตามแล้วเร็วมากทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาติดตาม เด็กน้อยตาดำๆแบบว่าขอบคุณจริงๆ คือมันไวมากทุกคนผักบุ้งก็แบบ ยังอึ้งอ่ะมันไวจริง
ชาเปล่า ไม่ไม่ได้เดี๋ยวยากเปลี่ยน
จริงกินชา ไม่น่าใส่สีขาวเลยทุกคน ตอนแรกผักบุ้งแผนว่าจะใส่สีฟ้า
นี่ผลไม้
อุ๊ยผลไม้
ม่วงดูดิ
คนเยอะจัด
เห็นที่เขาใส่อันนี้
อื
อื
ม
ม ยังไงล่ะ
เปรี้ยวปาก
เป็นเอาเอ้ยคนเยอะว่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนจากมากระลองซูรีเป็นเดอะโรลลิ่งพินแล้วอยากกิน อยากกินช็อกโกเจม เมื่อวานอ่ะผักบุ้งไปไอ้นี่ใช่ไหมเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วมันมีบูธช็อกโกเจมตั้งแต่ว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่บูธโรลลิ่งพินตั้งแล้วทีนี้ ผักบุ้งก็เลยไปตามหาช็อกโกเจม แล้วได้แต่ว่าได้เป็นอันนั้นอะที่มันเป็น banana อะไร peanut สักอย่าง แต่ว่าอยากกินที่มันเป็น ที่มันเป็นช็อกโกแลตอะแล้วข้างในเป็นสตรอเบอรี่หรือว่าอะไรสักอย่าง แต่ว่ามันหมดไงเมื่อวานทุกคนก็เลยอดได้กินแต่ banana อันนั้น แต่อันนั้นก็อร่อยนะ รีวิวแกะเวอร์ เตวรากรอยู่นอร์เวย์เอ้ยไม่ใช่อยู่จันทบุรีอันนี้เอาสาระเตอยู่จันทร์นะคะ อยู่กับครอบครัว
ตรงสายไหมอะเหรอ
น้องมะม่วงน่ารัก เอฟ ซี อ่างทองอุ้ยอ่างทองใกล้ๆใช่ไหมอ่างทองใกล้ๆสุพรรณ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกจังหวัด ติดนอร์เวย์ซะแหละจริง ไปเวนอร์เวย์เฉย แต่ที่เซเว่นอะคือคนเยอะมากแล้วก็แบบว่าของกินแบบน่ากินแบบเยอะมาก
พี่ที่ร้านอ่ะพี่ปิดพี่ย้ายมานี่เหรอหรือว่า
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปกินหมูกระทะเพราะว่าร้านหมูกระทะตรงนี้มันไม่เปิด คนเยอะมากคนเยอะจริงค่ะทุกคน
เลี้ยงให้ไปเท่าไหร่ร้อยห้าสิบไหม
กลับตอนไหนกำลังจะไปกินหมูกระทะค่ะ ตอนนี้อยู่เซฟวันค่ะแม่
เนี่ยมันมีร้าน แต่เราไปกินร้านใช่ปะ
เลทเลทบรรยากาศ ร้านนั้นอร่อยเอาไงอ่ะ
อยากกินร้านเดิมหรืออยากกินร้านใหม่
ร้านใหม่ก็ได้ได้หมดอะ
เออเนี่ยตรงนี้แหละ
ตอนนี้ที่ไหนก็ได้อะ
ซื้อน้ำไม่ซื้อน้ำนั่นเหรอโควุ้นให้น้องอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่เจอโค้กวุ้นเลย
เฮ้ยเอานี่ก็ได้ น้ำองุ่นเคยกินไหม
องุ่นเคียวโฮ
ใช่
เอออร่อยอ่ะสองแก้วเขาเขาบอกว่า กลับมาเลทใช่
เขารู้ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อย
เออเดี๋ยวให้คุยเดี๋ยวให้คุยเอาที่
เอาปั่นไหม
ปั่น
เอาปั่นสองแก้วจ้ะ
นี่นะคะ
ปกติเลยจ้ะ
ร้านน้ำองุ่นเขียว
เอาเจลลี่ไหม
เอา
เอา
นี่หมื่นแล้วเป็นไง
นี่
เอาเจลลี่แก้วหนึ่งค่ะ
วิธี influ
อีกแก้วหนึ่งปกติ
เรามาซื้อน้ำองุ่นเขียวโฮพี่โนอาบอกว่าอร่อย
อะไรนะ
พี่โนอาบอกว่าอร่อยใช่ไหม
เอออร่อย
อีกแก้วเดียวจ้ะ
สองแก้วไม่เหรอ
เธอจะเอาด้วยเหรอ
เอาดิไม่บอกอยู่
เอางั้นสองแก้วเลยจ้ะ
<laughs> มากับพี่โนอาพี่ปินค่ะทุกคน คนเยอะจริงมาก คนเยอะ คนเยอะมาก คนเยอะจริง แต่ว่าเซเว่นน่าจะคนเยอะทุกวัน แต่อยู่จันทบุรีครับ เจอกัน
เคยเคยดูคลิปนี้ป่ะที่มันเต้นอย่างเงี้ยแล้วก็กระเด็น
อ๋อเคยเคยเห็นคนเต้น
มาจากร้านหมูท้า
ได้
เอาจุดจุดจุด
อยู่เซฟวันค่ะ โอ้ยน่ากินมากทุกคน เดี๋ยวผักบุ้งเอาให้ดู
สิบเอ็ดนาที
ที่ไหน
วาสนาสาขาอันนี้
สาขาสาขาเนี้ยนะใกล้ๆนะ
อ่ะใกล้
Dolly Eye ผักบุ้งใช้คอนซีลเลอร์ของอันนั้นอะ Skintific แล้วก็เกียร์ใช่ไหมคะแล้วก็ใช้
ๆแปดสิบนะคะ
palette Canmake อะที่มันเป็น ที่มันเป็น เอ่อ glitter เยอะๆอ่ะ ขนตาจึ้งพิกัดขนตาพี่ผักกาดขาว ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเอาเรานี่ด้วยเหรอ
ก็เขาถามเธอเมื่อกี้
นี่ค่ะอุ้ยทุกคน
แล้วไม่ใส่เป็นเป็นอะไรปะ
ฮะ
จะกินไหมล่ะ
ก็เขาถามเขา
ไม่จะจะกินไหมไม่กินใช่ปะ
เขาไม่กินอยู่แล้ว
อ๋อ
ทุกคน
ไม่ใส่ไม่ได้ไหม เท่าไหร่เท่าเดิม
เจ็ดสิบ
น่ากินมาก
เจ็ดสิบ แปด
แต่มันจะหกไหม
ครับ เนี่ย อร่อยปะ
อร่อย
ผักบุ้งลองหลอดนู้นนู่นนู่นหลอดนู่น
เออ
เอานี่มา
เออ
แกะด้วยนะแกะแล้ว
จ่ายตังค์ยังจ่ายแล้ว
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
เออ อืมอร่อยทุกคน
ไม่กล้ากินตูดได้เลย
มาซื้อได้ที่เซฟวัน
โอ้ อันนี้อะไรนะ
ไก่
ไก่เกาหลี ตู้
เฮ้ยอร่อยอ่ะทุกคน
มีคิวปะล่ะ
เท่าไหร่ ไม่เป็นไร
อร่อยมาก คนดูเยอะมากทำไมคนดูเยอะจัง ผักบุ้งไม่ได้อยู่กับเตนะทุกคน
เอาเปรี้ยวมากเลยครับ
ของกินเยอะจริง นี่ทุกคนอ้าปากเร็ว
เท่าไหร่ครับ
อ้าว
<laughs>
เรียบร้อยนะ อืมลองกินดู
อร่อยเหรอ
อร่อย เอาโทรศัพท์
เขาเคยซื้อไปแล้วไง
ผักบุ้งกินแซ่บละ เพราะว่าหิว
กลับทางเดิมเหรอ กลับซอยเดิมเหรอ
ไปนะคะ ไปอีทหมูกระทะ คือตอนเนี้ยจะมีคนมองหน้าผักบุ้งอะผักบุ้งก็ยิ้มเบิดอะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขา
ใช่ไม่รู้ว่าเขารู้จักหรือว่าไม่รู้ว่าเขามองเฉยวันก่อนอะผักบุ้งไปเดินเยาวราชแล้วทีเนี้ยมันมี
อืม อ๋อป้าถนนข้าม
ป้าคนหนึ่งใช่เขากำลังแบบเดินข้ามถนนอยู่แล้วเขาอะโบกมือ bye bye ใครไม่รู้แล้วแต่ว่าหันมาทางผักบุ้งแล้วผักบุ้งก็แบบทำตัวไม่ถูกว่าไม่รู้ว่าเขา bye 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 ผักบุ้งหรือ bye bye คนข้างหลัง แต่แต่น่าจะ bye bye คนข้างหลัง
ร้านนี้ปะ
ฮะอาจจะยัง เว้ยอันนี้คืออ๋อ
ไม่ใช่มันย้ายมาอยู่แถวเนี้ยนานแล้ว
เขาจัดล็อกใหม่เหรอ
เธอมาได้ ไหม มีความร้องเพลงอยากร้องเพลงเพราะอะ ไปเรียนร้องเพลงไหม อุ้ยแต่วันนี้ว่าผักบุ้งไหลไหลเร็วอยู่นะสองทุ่มกว่า เพิ่งสองทุ่มเองอะ
ไม่ไม่เปรี้ยวเลย
ใช่ไหมทุกคนวันนี้ผักผักบุ้งไหลเร็ว
ว่า
เสียงรถไฟฟ้า ไม่เจอ
นั่งไปเจไปกินป่ะ
เซฟวันใช่ค่ะเซฟวัน
เอ๊ะ มาแค่บ้านแป๊บนึงแล้วก็ไปร้าน
ใช่ไปร้านหมูกระทะต่อ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อร่อยมากพี่เบี้ยวไหม
อืม
ไม่เหรอ
อร่อย
มันน้อง
ไอ้วุ้นวุ้นอ่ะนะ
ร้านวุ้นวุ้นใช่
อืม
บ๊ายบายร้านหมูกระทะ
อุ๊ย
ทำไมไม่มีเหรอ
ชีกัดปากตัวเอง
รถรถเราจอดไหนวะ
เจ็บ โคตรซ่าซ่า ทุกคนรู้ไหมว่า ผักบุ้งอะเป็นคนที่ โคตรจะเบอะบะ คือไปกินข้าวอะ ไปกินข้าวแต่ละทีต้องมีต้องมีหล่นละไม่ช้อนก็ตะเกียบต้องทุกทีทุกรอบ คือแล้วต้องมีเสื้อเปื้อนทุกรอบใส่เสื้อขาวไม่ได้ โคตรโคตรจะแบบ ขนาดมันไปกินตีน้อยอะมันที่ไปกับเตอะทำตะเกียบหล่น เตก็เลยขอให้ใหม่อุ้ยอันนี้อันนี้ อันนี้เล่าหรือขิง ขิง ไม่ใช่นะ เราแค่มาเล่าความน่ารักของเต
เดี๋ยว นี่ พี่รู้แล้ว เดี๋ยวพี่สามารถตั้งค่านี้ได้ไลฟ์สดอ่ะมันจะตั้งค่าคำซ้ำๆได้
เออ
ถ้าใครยังพิมพ์คำซ้ำใช่ไหมแล้วถ้าพิมพ์มามันจะบล็อกเองเลย
ว้าว
ใช่เนี่ยพี่
อ่าทุกคนใครพิมพ์คำซ้ำ ผมมึงจะตั้งค่าแล้วดิ
แต่ต้องเป็นไลฟ์ไลฟ์อื่นนะที่เราสั่งนะพี่นะ
อ๋อใช่ เป็นลายหน้า
ไลฟ์หน้า
ลายหน้าเดี๋ยวจะตั้งค่า เราแค่รีวิวความน่ารักของเตวรากร ใช่เตเป็นคนน่ารัก
เขาถามว่าพี่สองคนเป็นญาติพี่บุ้งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยใช่ อันนั้นอะไม่ใช่
อันเนี้ยญาติแต่อันเนี้ย
ถั่วงอก
<laughs>
อันนี้ถั่วงอก
พูดไม่ได้ พูดผ่านอะไรไม่ได้ เดี๋ยวมันจะนี่เกินไป
เตน่ารัก ใช่เตน่ารัก ชีตักแบบตักหมูให้วุ้งหน่อยดิ
อิ่มละเดินไกลจัด
<laughs>
คำซ้ำหายไปเลย
ชีแบบว่าดูแลดี มีความแบบเทน้ำจิ้มให้ ตักแบบตักของให้กิน ผักบุ้งแบบผักบุ้งอยากกินชีสชีเอาแบบเอาชีสไป ละลายให้ด้วย อ้าวเราต้องลงไลฟ์ก่อนไหม
ใช่ แล้วค่อยขึ้นใหม่
ใส่ฉากหลัง
ทุกคน
นะ
จะลงไหมหรือจะใส่ฉากหลังครับ
ลงก่อนก็ได้ ลงก่อนก็ได้แล้วค่อยขึ้นใหม่
บอกเดินนะครับ
ทุกคนเดี๋ยวผักบุ้งขอนั่งรถไปร้านหมูกระทะนะคะ ประมาณประมาณกี่นาทีพี่ปิน ประมาณสิบกว่านาทีนะคะ ทุกคนไม่เกินประมาณเกือบเกือบสามทุ่มเดี๋ยวผักบุ้งมาขึ้นใหม่เพราะว่าจะขึ้นรถเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันบินนะทุกคน รอก่อนนะทุกคนอย่า อย่าเพิ่งไปไหนโอเค รอก่อนนะคะบ๊ายบาย